บทที่ 741 สรุปข้อสระอืออำเภอ ผู้นำภัยพิบัติธรรมชาติบีคาง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสน เขาคิดไม่ออกมันเป็นไปไม่ได้ที่สถานการณ์เช่นนี้จะเกิดขึ้น แต่ตอนนี้สถานการณ์ดังกล่าวได้เกิดขึ้นแล้ว เป็นไปได้ไหมว่าการคาดการณ์ของฉันผิด หากคุณต้องการจัดการกับยังหมิงความแข็งแกร่งของคุณต้องมีอย่างน้อยระดับ 8 ค่อนข้างสูง ครั้งนี้ไม่ควรมีคนอันทรงพลังเช่นนี้ในหมู่คนที่สถาบันหงไฟส่งไปยังเมืองดาวศักดิ์สิทธิ์แต่ตอนนี้สถานการณ์ที่ไม่คาดคิดได้เกิดขึ้น เป็นเพราะเย่หลิงมีความโดดเด่นมากจนต้องได้รับการปกป้องจากคนพิเศษ หรือเปล่า ผู้นำภัยพิบัติทางธรรมชาติก็คาดเดาเช่นนี้ ไม่ใช่ว่าเขาแค่จินตนาการ แต่เขาคิดว่ามันเป็นไปได้มาก ไม่ว่าในกรณีใด ตอนนี้เย่หลิงก็กลายเป็นจุดสนใจสำหรับกองกำลังทั้งหมดที่จะแข่งขันกัน เขามาจากสถาบันหงไฟ และมีอาจารย์ที่ทรงพลังมากมายในสถาบันหงไฟ ถ้าครูมีชีวิตที่เข้มแข็งจริงๆ ก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะติดตามเขาอย่างลับๆในทางกลับกัน มีโอกาสมากที่เขาจะทำเช่นนั้น ดูเหมือนว่าฉันประเมินอิทธิพลของเย่หลิงในสถาบันต่ำไป เขาจ้องมองตรงไปข้างหน้า แม้ว่าเขาจะมีลูกน้องที่มีความสามารถ แต่เขาก็ตายแบบนี้ ซึ่งทำให้เขารู้สึกไม่มีความสุขเล็กน้อย อย่างไรก็ตามผู้นำภัยพิบัติธรรมชาติกลับไม่โกรธเคือง ในฐานะผู้นำองค์กร ถ้าควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ผู้นำก็อาจอยู่ได้ไม่นาน เย่หลิง ฉันเริ่มสงสัยในตัวคุณมากขึ้นเรื่อยๆ การตายของหยางหมิงไม่ได้ทำให้ผู้นำภัยพิบัติทางธรรมชาติโกรธเคือง และมันก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้เกิดคลื่นในหัวใจของเขาด้วยซ้ำ แม้ว่าผู้ใต้บังคับบัญชารายนี้จะค่อนข้างมีความสามารถ และทำงานได้ดี แต่ในสายตาของผู้นำภัยพิบัติทางธรรมชาติ เขายังคงเป็นเพียงเครื่องมือ เครื่องมือมีอายุการใช้งานเสมอ เมื่อหมดอายุการใช้งานแล้ว ก็ยังจำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่ หากคุณไม่มีสิ่งนี้ คุณสามารถแทนที่ด้วยอันอื่นได้ ง่ายมาก ถ้าหยางหมิงที่เสียชีวิตไปแล้ว รู้ว่าเขาไม่มีความสำคัญต่อผู้นำภัยพิบัติทางธรรมชาติ เขาคงจะโกรธมากจนฆ่าตัวตาย น่าเสียดายที่เขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะรู้ว่าผู้นำภัยพิบัติทางธรรมชาติกำลังพูดถึงอะไร ครั้งนี้แผนล้มเหลว ดังนั้นแผนจึงสามารถหยุดได้ชั่วคราวเท่านั้น หลังจากกลับมาที่เมืองศักดิ์สิทธิ์แล้ว การติดตามเย่หลิงอีกครั้งจะไม่ง่ายเลย ฉันทำได้เพียงรอ และหาวิธีติดต่อเย่หลิงในครั้งต่อไป ผู้นำภัยพิบัติทางธรรมชาติไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลานานแค่ไหน แต่เขามีผู้ให้ข้อมูลอยู่ในเมืองศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องยากเกินไปที่จะรู้ เย่หลิง ฉันหวังว่าคุณจะโชคดีในครั้งต่อไป ไม่เช่นนั้น ครั้งต่อไปคุณจะต้องตาย เสียงดังกล่าว ดังขึ้นในห้องโถงที่มืดมนซึ่งทำให้ผู้คนตัวสั่น อีกด้านหนึ่ง เมืองชายแดนของรัฐบาลกลาง ต้อนรับแขกกลุ่มหนึ่ง แขกกลุ่มนี้ขี่สัตว์ร้ายตัวแล้วตัวเล่า พวกเขาดูไม่มีใครแตะต้องได้มาก สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพวกเขาทั้งหมดมีรูปร่างหน้าตาของสัตว์ป่า กล้ามเนื้อแข็งแรง กรงเล็บแหลมคม เขี้ยวแหลมคม ลักษณะที่เห็นได้ชัดเจนได้เปิดเผยตัวตนของพวกเขาแล้ว ทหารยามบนกำแพงเมืองชายแดนสังเกตเห็นคนกลุ่มเล็กๆนี้ตั้งแต่เนิ่นๆ และตื่นตัว ราวกับว่าพวกเขาพร้อมที่จะโจมตีทุกเมื่อ ในที่สุดทีมเดินทัพก็หยุด และผู้นำคือดัลลัส ซึ่งมีผมสีทองทั่วตัว ออก คุณมีจุดประสงค์อะไรที่นี่ เป็นไปได้ไหมว่าคุณต้องการแย่งชิงที่ดินของเรา ออกไปจากที่นี่ชะ ไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าเราหยาบคาย กัปตันทีมยามบนกำแพงเมืองตะโกนเสียงดัง เมื่อเห็นความเกลียดชังในสายตาของออกเหล่านี้ เขาก็รู้ดี ในช่วงเวลานี้มีการขัดแย้งกันอย่างต่อเนื่องระหว่างสหพันธ์มนุษย์และออก ซึ่งมาถึงจุดที่ยากจะปรับตัว เพราะคราวนี้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากจากความขัดแย้งในเมืองชายแดน ดังนั้นทหารที่ดูแลเมืองจึงไม่ประทับใจกับออกกลุ่มเล็กๆเหล่านี้ที่จู่ๆก็มาถึง เขากระตือรือร้นที่จะเริ่มการโจมตีทันที และกำจัดออกกลุ่มเล็กๆที่อยู่ตรงหน้าเขา แต่พวกเขาไม่ได้ทำเช่นนี้ เพราะพวกเขารู้ว่าในขณะนี้มีความสงบสุขกับออก หากเราริเริ่มโจมตี มีความเป็นไปได้สูงที่จะส่งผลกระทบต่อสันติภาพชั่วคราวในปัจจุบัน หลังจากได้พักผ่อน และหายใจในที่สุด ทหารเฝ้าก็ไม่กล้าแสดงอาการหุนหันพลันแล่น ดัลลัสกระโดดลงจากภูเขา มองดูกำแพงเมืองด้านบน และทหารที่อยู่รอบๆเขา แล้วเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ในเวลาเดียวกัน เขาก็หยิบเอกสารของเขาออกมาแล้วโยนให้หัวหน้าทีมยามที่ยืนอยู่ตรงกลาง เมื่อเผชิญหน้ากับเอกสารที่ถูกโยนทิ้งอย่างกระทันหัน กัปตันทีมรักษาความปลอดภัยก็รู้สึกกังวลเช่นกัน และทหารโดยรอบก็ยกอาวุธขึ้นเพื่อเตรียมพร้อม หลังจากจับเอกสารที่บินขึ้นมาได้ หัวหน้าทีมก็อ่านมันอย่างละเอียด และใบหน้าของเขาก็จริงจังขึ้นทันที จากเอกสารในมือ เราสามารถเข้าใจได้ว่าออกเหล่านี้มาที่นี่เพื่อเจรจา เนื้อหาของพวกเขาคืออะไรแม้ว่าคุณจะไม่ได้อ่านคุณก็ยังจินตนาการได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการเจรจาครั้งนี้มุ่งเป้าไปที่ความขัดแย้ง และการต่อสู้ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ และวิธีที่ทั้งสองประเทศจะเข้ากันได้ในอนาคต บทที่ 742 หัวหน้าทีมซึ่งไม่แน่ใจในความถูกต้องของเอกสาร ได้ตะโกนเสียงดังใส่ดัลลัสด้านล่าง รออยู่ที่นี่ก่อนฉันจะรายงานก่อน หากทุกอย่างเป็นไปด้วยดีคุณก็สามารถข้ามไปได้ หลังจากพูดเช่นนั้น หัวหน้าทีมก็หันหลังกลับ และมุ่งหน้าไปที่ห้องสื่อสาร นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก และจะต้องรายงานเรื่องนี้ไปยังสำนักงานใหญ่ของรัฐบาลกลางทันที เรื่องนี้ร้ายแรง และไม่ใช่สิ่งที่เขาซึ่งเป็นกัปตันทีมจะสามารถแก้ไขได้ วิธีที่ดีที่สุดคือรายงานข่าวไปยังเมืองศักดิ์สิทธิ์โดยเร็วที่สุด และให้สภาเมืองศักดิ์สิทธิ์ตัดสินใจ หลังจากที่หัวหน้าทีมหยุด ยามบนกำแพงเมืองก็มองหน้ากันด้วยความสับสน เมื่อกี้ฉันได้ยินผิดไปเหรอ คุณปล่อยให้ออกเข้ามาในเมืองในช่วงเวลาวิกฤตเช่นนี้จริง หรือใครบอกว่าไม่เป็นเช่นนั้น มีความขัดแย้งเกิดขึ้น มีการสู้รบหลายครั้ง มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก และตอนนี้เราต้องปล่อยให้ออกเหล่านี้ผ่านไป ให้ตายเถอะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว คนพวกนี้ควรจะมาที่นี่เพื่อเจรจาคุณคิดว่ารัฐสภาจะเห็นด้วยไหม ใครจะรู้เรื่องแบบนี้ล่ะ เราเป็นแค่คนตัวเล็ก เราแค่ต้องห่วงตัวเองเท่านั้น เราไม่ควรกังวลเรื่องอื่น อนิจจา หากการต่อสู้เกิดขึ้นเช่นนี้ สหพันธ์ของเราก็อาจเป็นเรื่องยากมากเช่นกัน ฉันหวังว่าการเจรจาสันติภาพครั้งนี้จะมีข้อสรุปที่ประสบความสำเร็จ ยามนี้ก็พูดมากในเวลานี้ พวกเขาโกรธออกด้านล่างมาก แต่พวกเขาไม่กล้าแสดงท่าทีหุนหันพลันแล่น เมื่อมองขึ้นไปที่ทหารยามที่พูดพล่อยๆบนกำแพงเมือง ดิลีก็กระโดดลงจากม้า และมาทางด้านของดัลลัส ดัลลัส พวกเขาควรให้เราเข้าไปใช่ไหม สุดท้ายแล้ว เราก็เป็นทูตที่นี่เพื่อพูดคุยสันติภาพ นี่เป็นครั้งแรกที่ดิลีเดินทางไกล และเธอก็มาถึงสหพันธรัฐที่อันตรายมาก มีความเป็นไปได้ที่เมื่อคุณไปที่นั่นแล้ว คุณจะไม่มีวันกลับมาอีก ฉันไม่ต้องการให้น้องสาวของฉันมาที่ดัลลัสไม่ว่ายังไงก็ตาม แต่ดิลีเป็นคนที่แปลกมาก เธอมีวิธีการมากมายในการรักษาดัลลัส และพวกมันก็ถูกควบคุมอย่างสมบูรณ์ เมื่อเผชิญกับคำถามที่น้องสาวของเขายกมา ดัลลัสก็ตอบคำถามอย่างอดทนมาก ทั้งสองประเทศอยู่ในภาวะสงครามโดยปราศจากการต่อสู้ นี่เป็นกฎที่สหพันธ์ยึดถือมาโดยตลอด แม้แต่พันธมิตรของเราก็ยังปฏิบัติตามกฎนี้มาโดยตลอด ดังนั้นแม้ว่าอีกฝ่ายจะไม่เห็นด้วยกับการเจรจาสันติภาพ เราก็สามารถออกจากที่นี่ได้อย่างปลอดภัย ดัลลัสมั่นใจมากว่าสหพันธ์จะเห็นด้วยกับการเจรจาสันติภาพครั้งนี้อย่างแน่นอน สำหรับสาเหตุที่พวกเขามั่นใจขนาดนั้น แน่นอนว่าเป็นเพราะมีช่องว่างระหว่างความแข็งแกร่งระหว่างสหพันธ์และพันธมิตรออก สหพันธ์ที่สามารถปราบปรามพันธมิตรออกในอดีตได้หายไปตลอดกาล ฉันไม่รู้ว่าเมื่อนานมาแล้ว พันธมิตรออกได้ประสบกับการพัฒนามายาวนาน ในแง่ของความแข็งแกร่งของชาติที่ครอบคลุม มันเหนือกว่าสหพันธ์ปัจจุบันด้วยซ้ำ แม้ว่าจะมีช่องว่างเล็กน้อยในพลังการต่อสู้ระดับสูง แต่ช่องว่างก็ไม่ใหญ่นัก ยิ่งไปกว่านั้น ออกทั้งหมดก็คือทหาร ในแง่ของประสิทธิภาพการต่อสู้ของทหาร เห็นได้ชัดว่าพันธมิตรออกนั้นแข็งแกร่งกว่ามาก หากสหพันธ์ไม่เห็นด้วยกับการเจรจาสันติภาพจริงๆ คุณคงจินตนาการได้ว่าในที่สุดมันจะนำไปสู่ผลที่ตามมาอย่างไร ในเวลานี้ กัปตันทีมรักษาการรีบไปที่คฤหาสน์ของเมืองทันที และยื่นเอกสารในมือให้กับเมือง ท้ายที่สุด เรื่องสำคัญดังกล่าวจำเป็นต้องได้รับการตรวจสอบโดยผู้ตรวจก่อน จากนั้นจึงส่งต่อไปยังเมืองศักดิ์สิทธิ์ผ่านมือของผู้ตรวจ เมื่อเขาอ่านเอกสารการเจรจาสันติภาพ ผู้ตรวจยังคงไม่มั่นใจเล็กน้อยสำหรับสถานการณ์ปัจจุบัน พวกออกมีข้อได้เปรียบอย่างมาก แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเจรจาสันติภาพกับสหพันธ์ เมื่อเขาพบว่าสถานการณ์ดังกล่าว ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันผู้ตรวจก็รู้สึกยินดีเล็กน้อยอยู่ครู่หนึ่ง แต่เขาก็รู้สึกตัวได้อย่างรวดเร็ว และแจ้งข่าวไปยังเมืองศักดิ์สิทธิ์ทันที เนื่องจากเป็นเมืองชายแดนเล็กๆ มักจะกังวลเล็กน้อยเมื่อมีความขัดแย้งขนาดใหญ่ระหว่างมนุษย์กับออก และอาจส่งผลกระทบต่อเมืองของเขาเอง เนื่องจากมีความเป็นไปได้มากที่เมืองของคุณจะกลายเป็นสนามรบจึงจะลำบากมาก ด้วยกองทัพในเมืองของเขาเอง และทูตวิญญาณของเขา เขาอาจไม่สามารถต้านทานออกที่บุกรุกเข้ามาได้ ซึ่งหมายความว่าสหพันธ์สามารถส่งการสนับสนุนได้ แต่ก็ต้องใช้เวลาตอบสนองที่เพียงพอเช่นกัน หากการเจรจาสันติภาพเสร็จสิ้นได้ก็เป็นสิ่งที่ดีเช่นกัน อย่างน้อย ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกผู้อื่นรุกราน หลังจากนั้น เฉิงอยู่ก็รายงานเรื่องนี้ไปยังสำนักงานใหญ่ของรัฐบาลกลางทันที เขาไม่กล้าที่จะรอช้าเลยเขาต้องแจ้งข่าวให้สำนักงานใหญ่ของรัฐบาลกลางทราบโดยเร็วที่สุด และให้รัฐสภาที่นั่นตัดสินใจว่าจะต่อสู้ต่อไป หรือยอมรับการเจรจาสันติภาพ หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับสำนักงานใหญ่ของรัฐบาลกลางทั้งหมด ขณะนี้สำนักงานใหญ่ของรัฐบาลกลางในเมืองศักดิ์สิทธิ์หลังจากได้รับข่าวจากเมือง เจ้าหน้าที่สำนักงานใหญ่ของรัฐบาลกลางแจ้งให้วิทยากรของสภาสูงสุดทราบข่าวทันที เมื่อได้ยินข่าว วิทยากรของสภาสูงสุดก็ล้มเลิกสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่ เนื่องจากความขัดแย้งระหว่างพวกเขากับพันธมิตรออกพวกเขาจึงมีความกังวลเล็กน้อยในช่วงเวลานี้ อาณาเขตของสหพันธ์นั้นกว้างมากหากเราต้องการสนับสนุนเมืองขอบต่างๆ ก็อาจจะนำไปสู่การขาดแคลนกำลังทหารภายในสหพันธ์ หากมีปัญหาภายในอาจแก้ไขได้ยาก เป็นเพราะเรื่องนี้เองที่วิทยากรของสภาสูงสุดมักจะแสดงความคิดเห็นของตนเองในระหว่างการอภิปราย บทที่ 743 หลายๆ คนคิดว่าแผนของตนเองมีประสิทธิผลมากที่สุด และพวกเขาไม่สามารถวางแผนได้เนื่องจากไม่สามารถแม้แต่จะพูดถึงมันได้ ไม่เป็นไรแล้ว ไม่จำเป็นต้องให้พวกเขาคิดแผนต่อไป พันธมิตรออกได้จัดเตรียมทูตไว้แล้ว ตราบใดที่การเจรจาสันติภาพยังดำเนินต่อไป การต่อสู้ขนาดใหญ่ระหว่างสองเผ่าพันธุ์ก็อาจจะหลีกเลี่ยงได้ การต่อสู้ขนาดใหญ่ระหว่างทั้งสองเผ่าพันธุ์จะทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากอย่างแน่นอน และเผ่าพันธุ์อื่นๆ โดยรอบอาจใช้ประโยชน์จากมัน หากสามารถเจรจาสันติภาพได้ สถานการณ์นี้ก็อาจจะหลีกเลี่ยงได้ ในใจกลางเมืองศักดิ์สิทธิ์มีอาคารอันโดดเด่นเป็นตึกระฟ้าที่สูงมาก เมื่อยืนอยู่บนยอดอาคารนี้ คุณแทบจะมองเห็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ทั้งเมือง ในห้องกลางชั้นบนสุดมีโต๊ะกลมขนาดใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง โต๊ะกลมแกะสลักด้วยลวดลายประณีต และดูงดงามมาก โดยมีเก้าอี้10ตัววางอยู่รอบๆ เก้าอี้แต่ละตัวดูงดงาม และล้ำค่ามาก และแต่ละตัวก็เป็นสัญลักษณ์สถานะ มีคนจำนวนมากนั่งอยู่รอบโต๊ะกลมแล้ว ที่นั่งเต็มทั้ง10ที่นั่ง และทุกคนเป็นวัยกลางคนขึ้นไป และไม่มีคนเหล่านี้เป็นคนเรียบง่าย พวกเขาล้วนแต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังมาก หากคุณต้องการเป็นวิทยากรของสภาสูงสุดของรัฐบาลกลาง ความเข้มแข็งถือเป็นความสำคัญอันดับแรกโดยธรรมชาติ หลังจากนั้นคุณสมบัติ อำนาจ และอื่นๆ ล้วนเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ อาจกล่าวได้ว่าวิทยากรของสภาสูงสุดทุกคนเป็นยักษ์ และเกือบทุกคนมีความแข็งแกร่งระดับที่ 9 ฉันเพิ่งได้รับข่าวจากเมืองชายแดนของเมือง เทียนซุยว่า พันธมิตรออกได้ส่งทูตไปยังสหพันธ์เพื่อจุดประสงค์ในการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ ส่วนเงื่อนไขของการเจรจาสันติภาพจะเป็นอย่างไร และจุดประสงค์จะเป็นอย่างไรนั้น เรายังไม่ทราบแน่ชัด เนื่องจากอีกฝ่ายได้จัดให้มีทูตมาเข้าสหพันธรัฐผมคิดว่าเรายังจำเป็นต้องพบปะกับอีกฝ่ายอยู่ คุณคิดอย่างไร ชายชราคนหนึ่งที่มีผมกระดำกระด่างกล่าวว่า ผมของเขาขาดขาดหายหาย และใบหน้าของเขามีรอยย่น แต่ชายชราคนนี้ดูมีพลังมาก ทั้งคนเต็มไปด้วยพลังและพลังงาน เขาดูแก่มาก แต่ก็ยังมีสุขภาพแข็งแรงมาก แม้ว่าทูตจิตวิญญาณจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้หลายร้อยปี แต่ก็ยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้เป็นร้อย หรือเกือบ200 ปี ยิ่งคุณมีพลังมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งมีพลังในการพัฒนาตัวเองมากขึ้นเท่านั้น ความสามารถในการเข้าถึงระดับ9อาจกล่าวได้ว่ามีการพัฒนาร่างกายที่แข็งแกร่งมาก เมื่อพิจารณาจากรูปร่างหน้าตาของเขา ชายชราผมหงอกคนนี้ควรได้รับการยกย่องว่าอายุมากที่สุดในบรรดาวิทยากรทั้ง10คน ผู้ที่เก่าแก่ที่สุดยังหมายความว่าเขาเป็นผู้อาวุโสที่สุดในสภาสูงสุด และมีเสียงที่เข้มแข็งในสภาทั้งหมด คุณหวัง คุณพูดแบบนั้นไม่ได้ คราวนี้เป็นพันธมิตรออกที่มารบกวนเรา มันทำให้เกิดความขัดแย้งครั้งใหญ่ คุณทนได้ไหม ในเวลานี้ ชายวัยกลางคนโต้กลับด้วยใบหน้าที่ไม่มีความสุข เห็นได้ชัดว่าเขาไม่พอใจกับสิ่งที่ชายชราชื่อมิสเตอร์หวังเพิ่งพูดไป ท้ายที่สุด พวกเขาถูกรังแกแต่พวกเขาก็ยังคงริเริ่มที่จะยอมรับการเจรจาสันติภาพของอีกฝ่าย นี่หมายความว่าอย่างไร คุณคิดว่าพวกมันเป็นลูกพลับอ่อน หรือเปล่า คุณสามารถบิกมันได้ถ้าคุณต้องการ และปล่อยมันไว้ถ้าคุณต้องการ คนวัยกลางคนอายุน้อยกว่ามาก ดังนั้นพวกเขาจึงมีความทะเยอทะยานในใจมากขึ้น และพวกเขาก็มีเป้าหมายที่ทะเยอทะยานมากขึ้นด้วย หากสหพันธ์ถูกรังแก และสามารถทนต่ออีกฝ่ายได้ ยอมรับการเจรจาสันติภาพอย่างเงียบๆ และแจ้งให้เผ่าพันธุ์อื่นทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้ สหพันธ์จะไม่ด้อยกว่าพันธมิตรออก หรือ ดังนั้นวิทยากรที่ค่อนข้างอายุน้อยจึงไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณหวังเสนอ คนส่วนใหญ่ในปัจจุบันพยักหน้าเห็นด้วยกับสิ่งที่ชายวัยกลางคนพูด พวกเขาค่อนข้างเห็นด้วยกับสิ่งที่วิทยากรหนุ่มเพิ่งพูด หากเรื่องนี้เป็นอันตรายต่อใบหน้าของสหพันธ์ แสดงว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นแน่นอน มิสเตอร์หวังซึ่งถูกรุ่นน้องข้องแวะไม่ได้แสดงสีหน้าเขินอายใดๆเลย เป็นเรื่องปกติที่สถานการณ์เช่นนี้จะเกิดขึ้นในสภาสูงสุด และไม่ใช่เรื่องน่าอาย หลังจากลูบเคราของเขาแล้ว คุณหวังก็เหลือบมองวิทยากรหนุ่มที่เพิ่งคัดค้าน เหตุผลที่ฉันพูดแบบนี้ก็เป็นเหตุผลของฉันเอง บางที บางท่านอาจสังเกตเห็นว่ามีปัญหาในตัวมนุษย์ ครั้งนี้เกิดความขัดแย้งครั้งใหญ่กับพันธมิตรออก และเป็นไปได้มากว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ อย่าลืม เช่นเดียวกับที่สหพันธ์ของเราเป็นองค์กรที่ใหญ่ที่สุดในมวลมนุษยชาติ ก็ยังมีองค์กรต่อต้านสหพันธ์จำนวนมากที่พยายามจะโค่นล้มสหพันธ์ อีกฝ่ายอาจใช้โอกาสนี้เพื่อให้เราต่อสู้กับพันธมิตรออกแล้วพวกเขาก็จะได้รับผลประโยชน์ หากเป็นกรณีนี้คุณคิดว่าเราจะยังสู้ได้ หรือไม่ จำเป็นต้องทะเลาะกันไหม คำพูดของคุณหวังดูมีแง่คิดเล็กน้อย เขาคิดถึงทั้งสหพันธ์จริงๆ ภายในมนุษย์มีองค์กรต่อต้านรัฐบาลกลางมากมาย แม้ว่าพวกเขาจะอ่อนแอ และน่าสงสาร แต่ก็มีคำพูดที่ว่าเขื่อนกั้นน้ำนับพันจะพังทลายลงในรังมด เป็นไปได้ทั้งหมดหากอีกฝ่ายใช้ประโยชน์จากความว่างเปล่าภายในสหพันธ์เพื่อทำสิ่งที่เป็นอันตรายต่อสหพันธ์ ในเวลานั้นสหพันธรัฐอาจตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกโจมตีจากทั้งสองฝ่ายซึ่งจะเป็นเรื่องที่ลำบากมาก เมื่อได้ยินสิ่งนี้ ผู้พูดคนอื่นๆก็เงียบลง แน่นอนว่าพวกเขามีความชัดเจนมากเกี่ยวกับปัญหานี้ แม้ว่าสหพันธ์จะปราบปรามองค์กรต่อต้านรัฐบาลกลางเหล่านี้แล้ว แต่ก็ประสบความสำเร็จเพียงเล็กน้อย แทบจะเป็นเรื่องยากสำหรับองค์กรต่อต้านรัฐบาลกลางเหล่านี้ที่จะเปิดเผยข้อบกพร่องของตนก่อนที่จะมั่นใจในชัยชนะ มันไม่ง่ายเลยที่จะจับพวกมัน นี้